สวัสดีค่ะเด็กๆสำหรับการเรียนของเราในวันนี้นะคะ เราก็จะยังเรียนนะคะในส่วนของบทที่ แปด อยู่นะคะ แต่เราจะเรียนในส่วนที่สองนะคะสำหรับวันนี้ก็คือในส่วนของ Show is Show หรือว่าบทสนทนาของเรานั่นเองค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราซื้อเนี่ยจะขอให้เด็กๆนะ เปิดหนังสือเรียนนะคะ ภาษาจีนของเราไปที่หน้า ห้าสิบแปด และก็หน้า ห้าสิบเก้า ค่ะ เด็กๆก็จะเห็นนะคะว่า จะมีอยู่หน้านี้นะคะ ก็คือในส่วนหน้า ห้าสิบแปด และก็หน้า ห้าสิบเก้า อีก สาม part ด้วยกันค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราก็จะมาเริ่มนะคะ เรียนกันในส่วนหน้า ห้าสิบแปด และหน้า ห้าสิบเก้า เลยค่ะ ก่อนอื่นเราสืบขออนุญาตปรับปากกานะคะ อ่ะ โอเคค่ะ เรามาดูที่ part แรกนะคะ มีเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายคุยกันนะคะ คุยกันว่ายังไงมาดูเลยค่ะ เขาบอกว่า 今天有什么课นะคะ 今天有什么课นะคะ คำว่า 今天นะคะ เด็กๆในภาษาจีนเนี่ย แปลว่าวันนี้นะคะ 有ในภาษาจีนแปลว่ามีนะคะ 什么แปลว่าอะไร 课แปลว่าวิชานะคะ 今天有什么课นะคะ วันนี้มีเรียนวิชาอะไรนะคะ เด็กผู้หญิงถามเด็กผู้ชายตอบว่า 今天有泰文、数学、体育和中文课นะคะ 今天有泰文、数学、体育和中文课นะคะ 今天แปลว่าวันนี้นะคะ 有แปลว่ามีนะคะ ไต้เหวินแปลว่าภาษาไทยนะคะ ชู่เฉวยนะคะ ชู่เฉวย ชู่เนี่ยแปลว่าตัวเลขนะคะ เฉวยแปลว่าเรียน ชู่เฉวยก็คือเรียนเลขก็คือวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ถี่ยี่นะคะ ถี่ยี่ก็คือวิชา วิชาอะไรเอ่ยที่เราเรียนไป สุขศึกษา พละศึกษา ถูกไหมคะ อ่า เหอ แปลว่าและ หรือแปลว่ากลับ กลับนะคะ จงเหวินเคอนะคะ จงเหวินเคอก็คือวิชาภาษาจีนนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นประโยคนี้ที่เขาบอกว่า 今天有泰文、数学、体育和中文课นะคะ ก็เลยแปลว่าวันนี้นะคะ มีเรียนวิชาภาษาไทย คณิตศาสตร์ แล้วก็พละศึกษานะคะ แล้วก็วิชาภาษาจีนนะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไป part ที่สองนะคะ ก็จะอยู่ในหน้า ห้าสิบเก้า นะคะ หน้า ห้าสิบเก้า เขาบอกอีกว่า อ่ะ ก็จะเป็นเด็กสองคนนะคะ คุยกันนะคะ เขาถามว่า 今天有电脑课吗นะคะ 今天有电脑课吗อ่ะ จินเทียนนะคะ ในภาษาจีนแปลว่าวันนี้นะคะ โยแปลว่ามีนะคะ เตี้ยนหนาวแปลว่าคอมนะคะ เคอแปลว่าวิชา เตี้ยนหนาวเคอก็คือวิชาคอมพิวเตอร์นะคะ มาแปลว่าไหมอ่า เพราะฉะนั้น จินเทียน โยเตี้ยนหนาวเคอมานะคะ ก็เลยแปลว่าวันนี้มีเรียนวิชาคอมพิวเตอร์ไหมนะคะ ต่อไปผู้หญิงเลยตอบว่า อ่า จินเทียนนะคะอ่ะ จินเทียนเหมยโย นะคะ หมิงเทียนโยเตี้ยนหนาวเคอนะคะ จินเทียนเหมยโย หมิงเทียนโยเตี้ยนหนาวเคอนะคะ จินเทียนแปลว่า วันนี้นะคะ เหมยโย เหมยโยนะคะ แปลว่าไม่มีนะคะ หมิงเทียน แปลว่าพรุ่งนี้นะคะ โยแปลว่ามีนะคะ เตี้ยนหนาวแปลว่าคอมพิวเตอร์นะคะลูก เคอแปลว่าวิชาค่ะ จินเทียนเหมยโย หมิงเทียนโยเตี้ยนหนาวเคอนะคะอ่ะวันนี้ไม่มีนะคะ แต่ว่าพรุ่งนี้ อาจจะพรุ่งนี้มีวิชาคอมนะคะ ต่อไป part ที่สามเขาบอกอีกว่า 你第一节上了什么课？你第一节上了什么课นะคะ 你แปลว่าคุณนะคะ ตี้แปลว่าที่ อีแปลว่าหนึ่ง เจียแปลว่าคาบนะคะ ช่างในที่นี้แปลว่าเข้าเรียนนะคะ เลอะแปลว่าแล้ว แสดงว่าเหตุการณ์นี้มันผ่านมาผ่านมาแล้วนะคะ เฉินเมอแปลว่าอะไร เคอแปลว่าวิชานะคะ 你第一节上了什么课นะคะ เนี่ยคาบที่หนึ่งเนี่ยคุณเรียนวิชาอะไรนะคะ คุณเรียนวิชาอะไรนะคะ ผู้ชายก็เลยตอบว่า 我第一节上了数学课。我第一节上了数学课นะคะ วในภาษาจีนแปลว่าฉันนะคะ ตี้แปลว่าที่ อีแปลว่าหนึ่งนะคะ เจี๋ยแปลว่าคาบ ช่างแปลว่าเข้า หรือแปลว่าเรียนก็ได้นะคะ เลอแปลว่าแล้ว อ่ะ เหตุการณ์ผ่านมาแล้วนะ ชูเฉแปลว่าวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เคอแปลว่าวิชา อ่ะ 我第一节上了数学课นะคะ ก็คือคาบที่หนึ่งเนี่ยฉันเรียนวิชาคณิตศาสตร์ไปแล้วนะคะ ต่อไปเนาะ part สุดท้ายนะคะ part สุดท้ายเขาบอกว่า
你喜欢上数学课吗？你喜欢上数学课吗？
นะคะ
你หรือหนี่แปลว่าคุณนะคะลูก 喜欢แปลว่าชอบนะคะ ช่างก็คือเข้าหรือเรียนเนาะ ชูเฉก็คือวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เคอแปลว่าวิชานะ มาแปลว่าไหมนะคะ อ่า
你喜欢上数学课吗？คุณชอบเรียนวิชาคณิตศาสตร์ไหมนะคะ ชอบเรียนคณิตเปล่านะคะ ต่อไปเขาเลยบอกว่า
我不喜欢上数学课，数学课作业太多。我不喜欢上数学课，数学课作业太多
นะคะ
วในภาษาจีนเรารู้แล้วว่าแปลว่าฉันนะคะลูก ปู้หรือปูแปลว่าไม่นะคะ ฉีฮวนแปลว่าชอบ ช่างแปลว่าเรียนหรือเข้าเรียนหรือเข้าหรือบน ชูเฉก็คือวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เคอแปลว่าวิชา ชูเฉเคออ่าสามตัวนี้แปลว่าวิชาคณิตศาสตร์เนาะ จั่วเย่แปลว่าการบ้านนะคะ ไทแปลว่ามาก ตัวก็แปลว่ามากเหมือนกัน หรืออีกความหมายแปลว่าเยอะก็ได้นะคะ
我不喜欢上数学课，数学课作业太多นะคะ ฉันไม่ชอบเรียนคณิตศาสตร์นะคะ เพราะว่าวิชาคณิตเนี่ยการบ้านมันแบบเยอะมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของบทเรียนของเรานะคะ ลูกก็จะมีสี่ part ด้วยกันเนาะ อ่ะ เรามาทบทวน part ที่หนึ่งกันดีกว่าค่ะ เขาบอกว่าไงมาดูกัน เขาบอกว่า
今天有什么课
นะคะ วันนี้มีเรียนวิชาอะไรบ้างนะคะ
今天有泰文、数学、体育和中文课
นะคะ วันนี้ก็จะมีเรียนวิชาภาษาไทยนะคะ มีเรียนคณิตศาสตร์ มีพละศึกษา แล้วก็มีวิชาภาษาจีนด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ part ที่สองเขาบอกอีกว่า
今天有电脑课吗
วันนี้มีเรียนคอมพิวเตอร์ไหมนะคะ
今天没有，明天有电脑课
นะคะ วันนี้ไม่มีเรียนนะคะ แต่ว่าพรุ่งนี้จะมีเรียนวิชาคอมพิวเตอร์นะคะ ต่อไปเขาบอกอีกว่า
你第一节上了什么课
นะคะ คาบที่หนึ่งเนี่ยคุณน่ะเรียนวิชาอะไรหรอนะคะ
我第一节上了数学课
นะคะ อ๋อ คาบหนึ่งใช่ไหม ฉันก็จะเรียนวิชาภาษา เอ่อ เรียนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ สุดท้าย part สุดท้ายนะลูกนะ เขาบอกว่า
你喜欢上数学课吗
คุณชอบเรียนวิชาคณิตศาสตร์ไหมนะคะ
我不喜欢上数学课。
ฉันไม่ชอบเรียนวิชาคณิตศาสตร์เลยนะคะ
数学课作业太多
นะคะ เพราะว่าวิชาคณิตศาสตร์เนี่ยจะให้การบ้านเยอะมากนะคะ อันนี้ก็จะจบไปแล้วนะคะสำหรับบทสนทนาของเราในวันนี้นะคะ ต่อไปหน้าที่ของเด็กๆนะคะ ก็คือให้เด็กๆนะคะ เลือกประโยคแล้วนำมาเติมตามความหมายของภาพนะคะ สองตัวนี้มันจะต่อกันนะ สองหน้านี้นะคะ อันนี้เราสื่อขยายให้หนูดูเฉยๆนะ
อ่ะ เราซื้อก็จะมีประโยคให้สี่ประโยคนะคะ แล้วก็สี่รูปภาพ หน้า หน้าที่ของเราก็คือให้เราเนี่ยดูประโยคนะคะ แล้วก็จับมาใส่กับรูปภาพให้มันสมบูรณ์กัน แค่นั้นเองนะคะ การบ้านง่ายมากนะคะ เพราะว่าเด็กๆเคยทำแล้วก็ทำถูกด้วยเนาะค่ะ สำหรับการเรียนของเราในวันนี้ก็จะมีเพียงแค่นี้นะคะลูก เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คาบหน้าสัปดาห์หน้านะคะ สำหรับวันนี้ ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ